เด้เรานั่งอยู่บนก้อน ก้อนราเมงที่มีชาชู แล้วก็มีไข่ พร้อมกับ <laughs> คัพนูโดลที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
ก่อนเข้ามาชมสิ่งที่น่าสนใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าคนนี้ด้วยนะคะ ถ้ายิ่งกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือช่วยกันกดแชร์เนี่ย ก็จะเพิ่มการมองเห็นให้ซนด้วย จิ้ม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 ให้ซนหน่อยนะ
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้อ้าวเราเรือมาทำไม <laughs> เราจะมาที่ชินโยโกฮาม่าราเมงฮักคุบุสึคังนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ราเมงที่อยู่ในชินโยโกฮาม่านั่นเอง อยู่ใกล้ๆกับสถานีชินโยโกฮาม่านะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ค่าเข้านะคะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เยนนะทุกคน แล้วก็ข้างในนะคะก็จะมีราเมงไซส์เล็กนะถ้วยเล็กนะคะ เตรียมไว้ให้ทุกร้านเลยนะ ฉะนั้นหนึ่งคนนะคะ ต้องสั่งสักหนึ่งถ้วยนะทุกคน ราเมงเนี่ยเราต้องกินนะ ห้ามนำอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเข้ามานะคะ แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่เนาะ ส่วนกระเป๋าก็ระวังเดินชนคนเนาะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงถ่ายรูปได้ แล้วก็ฟรี ไวไฟ จ้า เข้ามาข้างในแล้วนะทุกคน สี่ร้อยห้าสิบ เยน ก็ถือว่าถูกอยู่นะ แล้วเขาก็รับฝากกระเป๋าด้วยนะทุกคน ดีมากๆเลย ของเราหนักมากๆ นี่ก็จะมีเขียนรายละเอียดนะคะ ราเมงต่างๆนะทุกคน ดูที่นั่งดีที่นั่ง น่ารัก สำหรับคนไหนที่มีความสนใจในด้านแบบเออราเมงมาจากไหน ทำจากอะไร เริ่มต้นเมื่อไหร่ ใครเป็นคนคิด นี่ค่ะ มาเลย แนะนำ นี่เส้นราเมง ไข่ ชาชู เมงมะนะทุกคน เมงมะ แล้วก็ นารูโตะ จะเดิน หิวแล้วไหม อ๋อ หิวจังเลยค่ะ นี่ก็เป็นการจัดร้านแบบเก่าๆนะคะ ในอดีตว่าเขาจัดร้านกันแบบไหน น่าสนใจใช่ไหม ทั่วญี่ปุ่นนะคะ ก็มีราเมงเหมือนกันจ้า แล้วคนขายราเมงก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะทุกคน มาพร้อมกับร้าน ยาไตของเขานะคะ ร้านค้าแผงลอยนะทุกคน ดูอุปกรณ์อุปกรณ์ น่ารัก
แวะมาดูของฝากกันสักนิดกันดีกว่า ตรงนี้นะคะเป็นราเมงแห่งความรักค่ะ เส้นสีชมพู พอกินแล้วเราก็จะสมหวังด้านความรัก อุ๊ยดูดีอ่ะ คืออยากได้มากเลยนะที่อยากได้คืออยากได้สีชมพูนะ <laughs> ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นชิคเก้นราเมงที่เป็นราเมงของญี่ปุ่นแบบโดยแท้อะนะ ของฝากก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ คือทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความเกี่ยวข้องกับราเมงทั้งหมด อย่างมุมนี้ก็จะเป็นขายพวกก๋วยเตี๋ยวเนอะ เส้นราเมง มาม่าอะไรพวกนี้ในของแบบ ทั้งเกาหลี ญี่ปุ่น แล้วก็มีแบบว่าของภายในประเทศด้วยนะ อย่างเช่นแบบซัปโปโรอะไรอย่างนี้
ตรงนี้นะคะมีให้ประกอบด้วยนะ เป็นร้าน อะไรอะทางโปะโปะ <laughs> ก็ร้านขายของเก่าขายขนมอะไรพวกนี้นะ ส่วนอันนี้เปิดร้านราเมงด้วยตัวเองนะสำหรับคนอยากมีร้านนะ แล้วก็ ทำได้เลยนะจ๊ะ นี่ น่าสนใจมากเลยเนี่ยสำหรับคนที่แบบแฟนพันธุ์แท้ของราเมงอะทุกคน แล้วดู อันนี้ราเมงเหมือนกันนะ น่ารักไหม คืออะไร เอาไปที่ทับวางของหรือเปล่า มีรูป อันนี้หิวแน่นะ หิวชัวร์ <laughs> ขยับได้ อันนี้ก็ส่งเสริมจินตนาการเด็กน้อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะทุกคน เกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของราเมงนะ ถ้าเกิดว่า ใครไม่อยากอ่านก็สามารถเข้ามานั่งฟังในนี้ได้นะคะ แต่บรรยายเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
ส่วนมุมนี้ถ้าเราเดินไปข้างในเนี่ยก็จะสามารถฝึกทำเส้นราเมงได้หรือว่าเราจะสั่ง ราเมงเฉพาะที่เป็นแบบว่าราเมงของเราเองได้ด้วยนะ มีชามราเมงหลากหลายรูปแบบเลย แปลกตามากๆนะแล้วลวดลายก็สวยสุดๆไปเลย
มาถึงนี่แล้วเราก็ต้องสั่งราเมงกินกันสิคะ นี่มีบอกเส้นเล็กเส้นอ้วน เส้นแบนมีหลายเส้นเลยนะ นี่ส่วนประกอบของราเมงนะจ๊ะ น่ากินจังเลย นี่มี ไวไฟ ให้ด้วยแล้วเราก็สามารถสั่งในนี้ได้เลยนะคะ ไปสั่งกันดีกว่า ส่วนอันนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าเราอยากจะได้ส่วนผสมประกอบอะไรในราเมงของเรานะคะ เลือกสีได้ด้วยทุกคน แล้วก็เลือกเส้น นี่ มีฝาด้วยนะ เอาสีอะไรดีนะ ไหนๆมาแล้วสั่งสักอันกลับบ้านดีกว่า ราคาก็ตามนี้เลยนะคะ ได้น้ำซุปสีฟ้ามาด้วยทุกคน อืม อร่อยอ่ะ ส่วนในนี้จะเป็นการฝึกทำราเมงนะคะ มีคนฝึกทำอยู่นะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณ ห้าพัน เยนเนาะ นี่นะคะ คุณพี่สาว คุณพี่สาวกำลังทำให้เรานะทุกคน นี่ ซนสั่ง อ่า อะไรนะ อะไรนะ ซนสั่งอะไรอ่ะ ซนสั่งชาชู แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ อะไรอ่ะ อ่า วันตันคืออะไร วันตันคืออะไรทุกคน เกี๊ยวนะทุกคน เกี๊ยว มาดูเหมือนเขาจะไม่ทำให้เราแล้วนะ น่าทำให้คนอื่นอยู่นะ ได้มาแล้วค่ะทุกคน เร็วมากเลยอ่ะ ซนคิดว่าเออทำของคนอื่นอยู่ เดี๋ยวกลับมาถ่ายอีกทีนึงอ่ะ ปรากฏว่าเขาทำของซนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เทเว่นราเมงเราสามารถเลือกได้เอาสีอะไรก็ได้ แล้วก็มีหน้าเราด้วย ไม่กล้าแกะกินเลยอะ ทำยังไงดี เย้ แต่เด่นถุงอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าอยากได้ถุงแบบจริงจังกว่านี้ก็จะมีค่าใช้จ่าย อันนี้ฟรีนะจ๊ะ แต่ มากินราเมงของสนไหมคะ เย้ ราเมงของสนเอง <laughs> น่ารักอ่ะ ไม่กล้ากิน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศร้านราเมงที่อยู่ในยุคแบบโบราณมากๆ ย้อนยุคสุดๆ ทุกคนนั่ง time machine แล้วก็ย้อนเวลาไปกับโซนกัน ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะที่แบบเป็นยอดนิยมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักต่างชาติเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างชาติอะชอบมากันนะคะ ซนชอบท้องฟ้ามากเลยอะ เขาแบบใช้ไฟที่ดูมีความแบบลึกลับ ดูน่าค้นหา เอาจริงๆเหมือนวันฮาโลวีนเลยนะ <chuckles> เหมือนบ้านผีสิงอะ
ดูดิทุกคน สวยงามเหมือนเมืองเก่าจริงๆ เหมือนย้อนยุค ย้อนยุคอะไรเนี่ย ย้อนยุคนะ วาย เพิ่มความน่ากินเข้าไปอีกนะจ๊ะเนี่ย ไม่ใช่แค่ชั้นหนึ่งยันชั้นสองก็มีนะคะ ตะเด้
ที่บอกว่าเหมือนบ้านผีสิงนี่ไม่เกินจริงเลยนะ <chuckles> พอเราลงมาจากชั้นใต้ดินแล้วใช่ไหม เราก็จะเจอชั้นนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีชั้นอีกชั้นหนึ่งที่ใต้ดินมากกว่านี้ ซึ่งชั้นเนี้ยอะจนเรียกว่ามันชั้นสองแล้วกันนะ ชั้นเนี้ยค่ะก็จะมีร้านราเมงอยู่ประมาณ สามสี่ ร้านเนอะ แล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะจัดเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า ที่อยู่อาศัยบ้านเมืองแบบโบราณนะคะ แล้วก็จะมีร้านขายขนมด้วย
ตรงนี้เรียวกังทุกคน พักแปดร้อยครั้งคือร้อยห้าสิบเยนทำไมถูกจังอะ โอ้ยที่ไหนนี่ นี่ร้านขายของนะคะ น่ารักย้อนยุคไปหมด มีออนเซ็นด้วยทุกคน ออนเซ็นสำหรับผู้ชาย เนี่ย จริงๆแล้วตรงนี้เป็นลิฟต์นะทุกคน แล้วบอกว่ากำลังซ่อมแซมเข้าไม่ได้ แต่จริงๆแล้วก็คือมีอยู่แค่นี้นะ ได้อารมณ์สุดๆเลยอะ อืม ได้เห็นแบบบ้านเมืองญี่ปุ่นโบราณอะทุกคน ไม่ใช่แค่ว่าราเมงนะ แต่เหมือนแบบทุกคนที่อยู่อาศัยย่านช้อปปิ้งอย่างเงี้ยในอดีตนะคะ ดูดิ
เอาล่ะซนลงมาชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีร้านราเมงขายเยอะแยะมากเลย ร้านพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมาจากหลายๆจังหวัดนะ แล้วก็มุมเล่นเกมด้วย ถ้าอยากเล่นเราก็สามารถบอกเขาได้นะ พนักงานที่นี่จะแต่งตัวเป็นนายสถานี ธีมตรงนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่าเป็นร้านราเมงที่เปิดขายอยู่แถวๆสถานีนะ
นี่ อันนี้แสดงว่าคนไทยมาบ่อยนะ ตู้สั่งอาหารมีภาษาไทยด้วยทุกคน สุดยอด
เจอเมนูที่ถูกใจแล้ว ร้านนี้มีขายราเมงชาชูที่แบบชาชูทั้งจานเป็นของจังหวัดคุมาโมโตะ เข้ามานั่งในร้านเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ส่วนกลัวกินไม่หมดนะคะ เราเลยสั่งแบบมินิ แปดร้อยแปดสิบเยนนะทุกคน แต่ดูมินิดิ <laughs> อิ่มอยู่นะ ชามใหญ่อยู่นะทุกคน ตาน ขอทุกคน น้องหมู ชิ้นใหญ่เวอร์
ตรงทางเข้าอะค่ะที่บอกว่าถ้าเข้ามาแล้วอะอยากให้ทุกคนสั่งกินกันคนละชาม แต่ว่าความจริงแล้วอะค่ะซนคิดว่าเขาไม่ได้ฟิกขนาดนั้นเขาคงขอความร่วมมือแหละ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เช็คนะว่าเออคุณได้สั่งแค่ชามเดียวไหมหรือว่าคุณมาห้าคนคุณสั่งห้าชามหรือเปล่าอะเขาไม่ได้มาถาม อย่างครอบครัวคนไทยข้างหลังซนที่มาเนี่ยเขาก็พูดคุยกันนะเขามาห้าคนนะแต่เขาจะสั่งแค่สองชามใหญ่ๆเพราะว่าอย่างว่าเนอะคือราเมงอะชามมันใหญ่มากนะทุกคนมันกินไม่หมดอะแล้วลูกเขาสองคนยังเป็นเด็กอยู่เขาก็เลยคิดว่าเออมันไม่น่าจะกินไหวตอนแรกเขาก็เหมือนคุยกันประมาณว่าเอ้าแต่เขาบอกต้องสั่งทุกคนนะ แต่พอสั่งแค่สองชามก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
ตรงนี้ให้บรรยากาศเป็นแบบทางไปรถไฟใต้ดิน มีซื้อตั๋วซื้ออะไรแต่จริงๆแล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำนะทุกคน เก๋ เก๋มาก มีตู้ขายโค้กโบราณ <laughs> อันนี้ที่ทิ้งขวด กิบเก๋มากทุกคนคำนี้แปลว่าอนาคต เราจะกลับแล้วนะคะ ทางขึ้นอันนี้ก็คือทางแห่งอนาคตนะทุกคนก็คือทางปัจจุบัน สุดยอด เปลี่ยนโลกแล้วค่ะ ขอต้อนรับทุกคนสู่ สองพันยี่สิบสี่
เป็นไงกันบ้างทุกคน ค่าเข้าแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เยน แต่ได้อะไรที่มากกว่านั้นเยอะแยะเลย ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมาถึงตอนนี้นะ เดี๋ยวซนขอตัวลากลับนาโกย่าก่อนละ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะโยโกฮาม่า มาตาเนะ บาย